เสร็จเรียบร้อยค่ะ รถ Honda CRV G ทู ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ รถ Honda CRV นะคะ เขาแจ้งซ่อมด้วยอาการแอร์ไม่เย็น ช่างตรวจเช็ค เปิด เอ ซี พัดลมทำงานปกติคอมแอร์ไม่ทำงาน วัดไฟ ไฟมาที่คอม ช่างจัดการถอดคอมแอร์ออกมาเรียบร้อยค่ะ คอมแอร์นะคะ ตรงนี้นะคะจะมีคราบนะคะ น้ำมัน ด้านนี้ก็จะแห้งๆนะคะ ก็เดี๋ยวถอดเช็คชุดคลัตช์นะคะ ล้างความสะอาดคอมนะคะ ก็นำคอมไปเช็ครั่วให้ดูค่ะ เช็ครั่วคอมแอร์รถ Honda CRV ค่ะ ล้างความสะอาดภายนอกให้เรียบร้อยนะคะ เช็ครั่วซีลคอม ตัวซีลคอมไม่รั่วค่ะ ตัวเสื้อคอมต่างๆนะคะ เห็นคราบนะคะ ไม่รั่วไม่ซึมค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูสภาพน้ำมันคอมค่ะ จะได้ถ่ายน้ำมันคอมให้ดู เดี๋ยวเรามาดูน้ำมันคอมภายในคอมค่ะ มีน้ำมันคอมออกมาน้อย ความถ่ายทิ้งไว้นะคะ ตัวน้ำมันคอมออกมาน้อย เดี๋ยวเราจะได้เติมน้ำมันคอมใหม่เพิ่มให้ค่ะ ชุดคลัตช์ของรถ Honda CRV ค่ะ ด้านบนจะเป็นชุดคลัตช์เก่านะคะ ตัวเรซินใหม่นะคะ ตัวด้านล่างจะเป็นชุดคลัตช์ใหม่นะคะ ก็เดี๋ยวให้ช่างประกอบชุดคลัตช์ใหม่ลงคอมค่ะ เติมน้ำมันคอมรถ Honda CRV ใหม่ค่ะ เดี๋ยวช่างจะได้ประกอบคอมลงรถค่ะ เช็คกำลังอัดกำลังดูดของคอมแอร์ค่ะ กำลังอัดกำลังดูดดีค่ะ สภาพลูกยางโอลิงนะคะ ที่มีการใช้งานมานานนะคะนะคะ บี้ฉีกขาดแบบนี้นะคะ ลูกยางโอลิงอีกหนึ่งข้อต่อนะคะ ภาพนะคะแบน นี่ก็จะเป็นไดเออร์นะคะ ที่ถอดออกจากแผงของลูกค้ามาตัวไดเออร์ดำนี่ก็จะเป็นไดเออร์ใหม่ที่จะเปลี่ยนให้ก็จะสีใสขาวแบบนี้ค่ะ ตัวไดเออร์นะคะ ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานเลนโซ่ เส้นด้านในก็จะเป็นสภาพสายพานของลูกค้านะคะ ที่รองลึก ตัวสายพานนะคะ แข็ง กรอบนะคะ ตัวเส้นด้านนอกนะคะ ก็จะเป็นสายพานใหม่นะคะ สรุปโทรแจ้งลูกค้านะคะ เรื่องสายพานลูกค้าตัดสินใจให้เปลี่ยน รถ Honda ช่างจัดการประกอบคอม ประกอบแผง ประกอบตัวสายพานใหม่ลงรถค่ะ รถ Honda CRV G ทู เดี๋ยวมาดูค่าการทำงานหลังจากที่ซ่อมระบบแอร์ค่ะ มีถอดแผงแอร์ออกมานะคะ เปลี่ยนตัวไส้กรองไดเออร์ที่อยู่กระบอกข้างๆแผงแอร์ พร้อมกับฉีดล้างความสะอาดแผงแอร์ให้ เดินเบาความเย็นภายในรถได้อยู่ที่เจ็ดองศาค่าด้านโลอยู่ที่สี่สิบ ไฮอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ค่าการทำงานอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ เติมน้ำยาแอร์เต็มระบบตาแก้วใส มีเปลี่ยนลูกยางโอลิงข้อต่อแอร์จุดที่ถอดเปลี่ยนอะไหล่ให้ค่ะ
มีเสียงดังต้องถอดคอมเปลี่ยนลูกปืนแกนคออีกรอบ
เดี๋ยวเราจะลองปิดคอมแอร์นะคะ ปิดแอร์ค่ะ ปิดแอร์นี่คือเสียงเครื่องยนต์นะคะ เปิดแอร์ค่ะ คอมลูกนี้นะคะมีเสียงดังนะคะเราไม่สามารถเช็คได้นะคะก่อนที่จะถอดเปลี่ยน ตัวอะไหล่ที่เสื่อมสภาพเพราะว่า มาด้วยอาการคลัตช์แอร์ไม่ทำงานนะคะ ถ้าลูกค้าใช้รถนะคะก็ต้องหมั่นสังเกตดูคอมแอร์ของ เจ้าของรถนะคะหรือว่าของลูกค้าเองนะคะปิดแอร์ค่ะ
Honda CRV G two หลังซ่อมคอมแอร์ อาการมีเสียงดัง เดินเบา ในรถเย็นได้ แปด องศา อุณหภูมิหน้าห้องเครื่องตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบ องศา ลองเร่งเครื่องหน่อยครับ ความเย็นลงมาที่ เจ็ด องศานะครับ ความร้อนอยู่ สองร้อยห้าสิบ แอร์ตัดนะครับ แอร์ตัดที่ หก องศา พอครับ คอมทำงาน เสียงการทำงานคอมแอร์ถือว่าเงียบนะครับ ปิดแอร์ครับ เปิดแอร์ เร่งเครื่องครับ ปิดแอร์ครับ เปิดแอร์ ปิดแอร์ครับ เปิดแอร์ เดินเบาครับ ปิดแอร์ เปิดแอร์ครับ พัดลม ระบายความร้อนหม้อน้ำและแผงแอร์ทำงานปกติทั้งสองตัว ปิดแอร์ครับ ปิดแอร์พัดลมหยุดนะครับ ถือว่าพัดลมทำงานตามปกตินะครับ ต้องระวังด้วยนะครับวิ่งรถ ถ้าเกิดพัดลมทำงานตัวเดียวอ่า ความร้อนเครื่องยนต์ขึ้นความร้อนแอร์ขึ้นนะครับเปิดแอร์ครับ พัดลมทำงานทั้งสองตัวครับ สภาพแผงนะครับก็ถือว่า คีบล้มไปบางส่วนแล้วนะฮะ จะได้ฉีดล้างทำความสะอาดให้นะครับ ดับเครื่องครับ เดี๋ยวช่างจะได้ประกอบ หน้ากันชนนะครับ ตัวนี้ใช้สายพานเส้นเดิมให้นะครับเพราะว่าตอนช่างถอด สายพาน เมื่อเช้านะฮะ ช่างทำสายพานเป็นรอย นะสายพานเส้นที่เปลี่ยนไปเมื่อวานเป็นรอยก็เลย ถอดออกละไม่คิดตังค์นะครับแล้วก็อะไหล่ตัวนั้นเราไม่มีแล้วนะสายพานเราหมดพอดีเลย นะครับก็ใช้สายพานเดิม นะครับใส่สายพานเดิมให้ครับ ตัวลูกปืนแกนคอนะครับที่เปลี่ยนให้ใหม่ แล้วก็ชุดโอลิงชุดซีลคอม นะครับ ซ่อมเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะฮะ คอมก็ถือว่าทำงานได้เงียบ เป็นปกติครับ ช่างจัดการประกอบกันชนหน้านะครับ
ช่างจัดการฉีดล้างความสะอาดแผงแอร์หน้ารถให้ สภาพน้ำที่ไหลออกมามีแต่เศษฝุ่นเศษดิน น้ำดำค่ะ ไว้ช่วยระบายความร้อนได้อีกดีขึ้นนะคะ